น่าจะขึ้นแหละ
ถ้าเขาไม่นั่นก็เอาของเขา
ก็บางทีคิวไม่มาไง
คิวไม่มาถ้าผมมา
เออก็กลัวแบบว่าเขาว่าเปล่า
ไม่ว่านะพี่ก็ใจดี พี่บอยใจดี มีอะไรมันหยิบไปเลย
กลัวแบบว่าเขาว่าอย่างเงี้ย เพราะเราก็ซื้อบ่อยอยู่นะ
ก็ถ้าไม่นั่นก็ซื้อแม่งสองหลอดไปเลย มันซื้อทีละหลอดมันหยิบบ่อยอยู่แล้ว ซื้อสองหลอดบางที มันหยิบหยิบที
เขาไม่ว่าใช่ปะล่ะพี่กลัวแบบว่าเดี๋ยวเอาเอาเขาซื้อมาทีเท่าไหร่
เราซื้อเป็นลังบางทีเฉลี่ยอย่างอย่างตอนนั้นมัน
ลังนึงมากี่หลอดอ่ะ
ลังมี
ลังนึงกี่หลอดถ้าเขาซื้อมาโหลนึงเราไปเอามันก็เดี๋ยวแป๊บเดียวเขาก็หมดไง
นี่ลัง
แต่ถ้าเขาซื้อแบบเยอะอ่ะก็โอเคพี่กลัวแบบว่าเฮ้ยเอาไปแล้วเดี๋ยวแบบ
ลังหนึ่งเป็นหมื่นอ่ะเป็นหมื่นก็มันก็ต้องมียี่สิบกว่าหลอดมั้ง
เป็นหมื่น ถ้ามัน
ลังหนึ่งหมื่นกว่า
เจ็ดร้อยอ่ะสิบหลอดก็เจ็ดพันเออก็น่าจะยี่ยี่สิบสี่อะไรอย่างงี้เนาะคูณหารสอง
ซื้อเป็นหมื่น
<laughs>
เออ
ได้แต้มแล้วนะ
ลูกเจ้เรียนพิเศษเลย
ไม่เรียนเลยโหเลี้ยงมันแบบทิ้งขว้างมากเลยคน
เหรอ
ไอ้สองคนมาเรียนนะแล้วก็ติวให้มันพอมาช่วงนี้เราทำงานเยอะไงมันเหนื่อย แล้วพี่ก็หมดไฟแล้วไง มันผ่านมามันมันเป็นสิบปีแล้วไงโหถึงเหมือนตอนนี้เราหมดไฟแล้วไงหมดไฟที่จะติวอ่ะ ใช้เงินแก้ปัญหา ให้เฮียเปียกไปคุย
เอาเท่าไหร่
ไม่น่าเยอะหรอกลูกพี่ก้าวตอนนั้นรุ่นเดียวกับลูกอะสอบไม่ได้อ่ะ หมื่นเดียวเขาไปคุยกับผอนะแล้วผอบอกให้ไปจ่าย ห้องธุรการหรือประชาสัมพันธ์หรือการเงินอะไรสักอย่างพอไปไอ้ทางนั้นก็ไม่กล้ารับบอกว่าให้ไปจ่ายผอไปมาพี่ก้าวไม่ได้จ่ายจนจบมาเนี่ย
เอาเลย
ไม่ทวงด้วยนะ ไม่ได้จ่าย ตอนลูกพี่สอบได้ไงสองคนเด็กพื้นที่ปีปีนั้นมันรับเยอะแต่คะแนนมันก็ดีอยู่แล้วติวเยอะแล้วติวเยอะ ตอนนั้นมันยังไม่ได้แบบว่ามีแท็บเล็ตอะไรขนาดนี้ไงมันก็เล่นแต่ว่าก็ไม่ได้ขนาดนี้อ่ะอันนี้เราแบบ ปล่อยมันเยอะอ่ะพอดีอ่ะ
ไม้ล่างกันด้วย
ดูทรงแล้วแบบไม่ทันหรอกติวอ่ะติวก็ให้เด็กข้างบ้านติวนิดๆหน่อยๆแล้วก็เรียนเรียนที่ว่าครูสอนครูที่โรงเรียน เดี๋ยวถ้าแบบไม่ติดแล้วเดี๋ยวค่อยปรึกษาครูว่าจะทำยังไง อุ้ยเกือบนิดเดียว แต่โรงเรียนเขาก็ถือว่าดีนะพี่ว่า เมื่อก่อนไม่ได้เข้าไปเราก็ไม่รู้เป็นไงนะพอเราเข้าไปว่าเออมันก็ดีนะ ได้เห็นอะไร แต่นี้เด็กพื้นที่แม่งรับทีสามสิบคน
รับน้อยเลย เปลี่ยนนโยบาย
ช่วง ใช่ช่วงนั้นที่แบบว่าให้รับเด็กพื้นที่เยอะอะ รับเด็กพื้นที่ ร้อยกว่าเลยนะ
อืม
เด็กข้างนอกก็เยอะกว่าแต่ว่าเด็กพื้นที่ก็เยอะไง แต่ส่วนมากเด็กพื้นที่มันชอบมีปัญหาไง เด็กที่แบบมีปัญหาคือเด็กในพื้นที่นั่นแหละเขาเลยไม่ค่อยอยากเข้าโรงเรียน อ๋อแต่เด็กพื้นที่มันสมัครมันก็ประมาณเจ็ดสิบคนเองนะโกปีที่แล้วอ่ะก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ
ก็มีก็ลอง
ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะก็ไม่รู้อ่ะลูกพี่มันก็อ่อนนะเว้ยโก ก็อ่อน
ลีน่าก็อ่อนเหมือนกัน
เออมันก็อ่อนนะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนผอผู้หญิงอ่ะผอผู้ชายเขาใจดี แต่ผอผู้หญิงเขาก็ดูใจดีนะ แต่เขาจะแบบว่าเป็นพวกแบบระเบียบจัดหน่อยอะไรเงี้ย
คือไออ่อนเราไม่ว่าหรอกแต่ ต้องดูความพยายาม อย่างลูกผมแม่งไอสัตว์ถามซอกแซกหน่อยแม่งเอาละหงุดหงิดแก่กู
ไอ้ไอ้ลีน่าเหรอพอดีก็เป็นเป็น
เออ
เป็นบางทีพี่ก็พี่ก็ไม่ยอมนะพี่ก็บอกแล้วทำไมพอดีต้องมาหงุดหงิดอะไรเงี้ยคือเหมือนแบบว่ามันพูดกับเราเราถามซ้ำมันอย่างเงี้ยใช่ไหมถามซ้ำแล้วมันมันจะหงุดหงิดโมโห เป็นเป็นลูกพี่ก็เป็นพี่ไม่เป็นอ่ะคนโตคนโตพี่นี่อภิชาตบุตรมาก ไอ้สองไอ้คนกลางกับคนเล็กก็จะนิสัยคล้ายกัน งานบ้านก็ไม่ช่วยคนโตนี่กลับจากหอมาก็มาช่วยซักผ้าล้างจานไอ้น้องๆนี่ไม่เลยนะ ไอ้คนกลางนี่บอกว่ามันรีดผ้าแล้วที่ตอนเจ๊พาวอ่านหนังสือสอบเข้ามหาลัยทำไมไม่ต้องทำงานคือนั่นเขาจริงจังเขาอ่านเกือบตลอดเวลาโก คือมันอยู่ในห้องมันอ่านของมันเนี่ยไอ้เนี่ยอ่านเสร็จเดี๋ยวดู ดูหนังไปดูหนังกับเพื่อนแล้วอ่านชั่วโมงนึงเลยดูหนังเดี๋ยวดูเดอะเฟสเดี๋ยวดูนู่นนี่นั่นอ่ะโก รีดผ้าก็รีดของมันกับน้องวันละตัววันไหนมันขี้เกียจมันก็ใส่ยับยับใจไปโรงเรียนด้วย จริงมันยอมใส่ยับยับไม่แต่หน้านางจะแบบไอ้นี่ไม่ได้นะผมเผมนี่มันจะต้องสระต้องแบบอะไรของมันนะ
ไม่อายเหรอ
พี่ก็ยังงงว่าทำไมย้อนแย้งจังวะหน้าผมนี่มึงไม่ยอมแต่ใส่เสื้อยับยู่มากโก ย้อนแย้งป่ะ แต่ว่าไม่ได้นะของน้องต้องรีดเพราะว่าไม่ได้บอกแล้วว่าหน้าที่รีดผ้าคือของเธอ มันรีดของน้องแต่ของมันมันยอมใส่ยับ แปลกปะ แต่หัวเงี้ยไม่สระวันหนึ่งโกไม่ได้เลยนะเว้ยไม่ออกจากบ้าน เบื่องงมาก ด้วยความขี้เกียจมั้งชนะทุกสิ่ง บางทีก็ต้องใช้แบบว่าล้างจานอะไรอย่างเงี้ย ล้างถุงเท้าอะไรอย่างเงี้ย ซักมันก็ลงเครื่องหมดแหละมันไม่ได้ซักมือ คนโตอ่ะเออโอเคหน่อยเป็น
ตอนนี้คนโตเรียนแถวไหน
อยู่ศิลปากรไงไม่ได้อยู่หอ ก็ให้เขาให้เขาแค่เดือนละพันหนึ่งเอ้ยไม่ใช่อาทิตย์ละพันหนึ่ง
ไม่อยู่หอ
ก็ยังเหลือกลับมาบางอาทิตย์แบบว่าหยุดจันทร์หยุดอังคารเงี้ยแม่ไม่ต้องให้เพิ่มแล้วนะพรุ่งนี้ แล้วก็ที่แบบว่าแม่ไปทำจะกู้กยศจะให้เราไปกู้แบบไม่ได้อะคือแบบ
โดนเต้นสามเกมติดไว้โดนบอล
เขารู้แต่คิดไง เราก็แบบสบายใจอ่ะเออ